สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันนะครับ คราวนี้ผมก็จะมีหัวข้อดีๆนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับโดยเฉพาะ ตัวแทนใหม่นะครับตัวแทนเก่าก็ใช้ได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่วงนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวแทนประกันชีวิตนะครับจริงๆตั้งใจทำให้กับลูกค้าด้วยนะครับแต่ทุกคนก็ฟังได้ครับนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับเหมาะมากเลยครับเหมาะกับตัวแทนทุกคนด้วยนะครับครับหัวข้อในวันนี้คือ เวลากำลังใจตก ทำอย่างไร นะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตรุ่นพี่อายุงาน ยี่สิบ ปีเศษนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวแทนทุกท่านนะฮะแล้วก็คิดว่าโดนใจอย่างแน่นอนนะครับ อาชีพของเราเป็นอาชีพที่พบกับความผิดหวังบ่อยมากนะครับหรือเป็นอาชีพที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนๆก็คือเป็นอาชีพถูกปฏิเสธนะครับเพราะฉะนั้นการถูกปฏิเสธเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่การขายได้ หรือการที่ลูกค้าเมตตาตัดสินใจ เป็นลูกค้าของเรานะครับก็จะเกิดขึ้นตามมานะครับทำไม่ ยังไม่พร้อมทำก็เป็นเพื่อนกันอย่างที่ผมได้บอกไป หลายๆคลิปนะครับแต่แน่นอนครับคำคำว่ากำลังใจตกนั้นมันจะเกิดขึ้นกับ ตัวแทนประกันชีวิตทุกคนจริงๆเกิดขึ้นกับทุกๆอาชีพนะครับทุกๆทุกๆอาชีพก็ใช้วิธีนี้อย่างแบบเดียวกันกับวิธีที่ผมจะแบ่งได้ ให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับก็คือเวลากำลังใจตกผมทำยังไงครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ เวลากำลังใจตก ผมจะไปหา เพื่อน ที่ผมรักที่ผมรักและเพื่อนที่รักเรานะครับ ไปหาลูกค้าที่คอยสนับสนุนและเมตตาเราครับ ผมจะทำอย่างนี้ตลอดชีวิต ยี่สิบ ปีของการทำงานนะครับ หลายครั้งเหลือเกินจนนับไม่ถ้วนนะครับที่ผม ผิดหวังเสียใจนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับในธุรกิจนี้ในงานนี้นะครับ แต่ทุกครั้งที่ผมถึงจุดที่ว่ารู้สึกกำลังใจตกไว้นะฮะผมก็จะไปหา ไปหาลูกค้าที่เมตตาลูกค้าที่คอยสนับสนุนลูกค้าที่ให้กำลังใจเรานะครับไปหาเขานะครับถ้าเป็นลูกค้าที่อาวุโสมากๆผมก็จะไปขอพรท่านนะครับบอกขอพร ลูกค้าที่ มีสูงอายุนะครับบางทีผมก็เรียกคุณแม่บางทีก็เรียก พี่หรือเรียกเฮียหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมีนะครับไปหาเขาไปเยี่ยมเยียน ย้ำนะครับว่าไม่ได้ไปขายนะครับไปหานะครับไปคุยให้เขาฟังไปคุยนู่นคุยนี่สนุกสนานครับนะฮะและอาจจะถ้าถ้าบางท่านที่อายุมากรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา ก็ขอพรท่านให้เราประสบความสำเร็จและท่านก็จะให้พรเรานะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะฮะหรือไม่ก็ไปหาเพื่อนนะฮะเพื่อนที่ซีเพื่อนที่รักกันมากๆนะครับ ก็ไปหาเขาไปคุยนู่นคุยนี่ครับนะบางทีก็ไประบายให้เขาฟัง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับ บางทีนะครับไปนอนค้างบ้านเพื่อนเลยครับเพื่อนที่รักๆกันนะฮะไปนอนค้างต่างจังหวัดไปนอนบ้านเพื่อนเลยนะครับสรุปนะครับเวลากำลังใจตกนะครับให้คุณไปหาไปเยี่ยมเยียน นะครับลูกค้าที่เมตตาเราที่สนับสนุนเรามาตลอดที่ให้กำลังใจเรามาตลอดนะครับหรือไปหาเพื่อนนะครับไปหาเพื่อนดีๆนะฮะที่เขารักเราจริงๆนะครับไปหาแล้วไปอยู่กับเขาสักพักหนึ่ง ถ้ามีเวลาก็ อาจจะไปค้างกับเขาสักบ้านเขาสักคืนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมทำอย่างนี้มาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็กลับมาสู้ใหม่อะไรใหม่นะครับบางทีบุคคลเหล่านั้นเขาให้คำแนะนำเราด้วยครับว่าเราจะ ประสบความสำเร็จยังไงหรือปลอบใจเราหรือให้มุมมองในการขายประกันขายสินค้าของเรา ให้กับเราด้วยซ้ำไปนะให้คำแนะนำด้วยซ้ำไปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับในคลิปนี้นะฮะ นะครับตลอดประมาณแค่สี่นาทีก็พอนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ